ก็คือปัจจุบันนี้แกทำไปในเรื่องของกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวพัดลมซึ่งเป็นแบรนด์คนไทยที่วันนี้ในประเทศไทยเนี่ยเราบอกได้เลยว่าโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่บริษัทมิตซูมารุอิเล็กทริกจำกัดค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับนักธุรกิจและจิตรกร คุณกรวีกิจรัตนการค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับคุณกรวีกิจรัตนการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกว่าพี่เซ้งนะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะก่อนอื่นหนูอยากทราบประวัติของพี่เซ้งก่อนค่ะว่ามีความเป็นมายังไง
ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับที่เกิดในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นร้านค้า
อืม ค่ะ
เล็กๆตั้งแต่ขายของชำนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมก็ทำธุรกิจจนมาทำเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็เป็น
อืม
dealer แบรนด์ชั้นนำ Samsung แอล จี Sony อะไรแบบนี้ครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
เป็นร้านห้องแถว นะครับที่ต่างจังหวัดแล้วก็ วันมันก็ในยุคของมันนะครับที่ตอนนั้นยังไม่มี modern trade มากนะครับร้านร้านไฟฟ้าพวกนี้ก็จะเฟื่องฟูมากนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการบริการหรือการเข้าถึงลูกค้าเนี่ย ร้านที่ประจำถิ่นฐานเดิมเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่เข้าออกอยู่แล้วเพราะนั้นเขาก็จะมีความเชื่อใจเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อลูกค้าเขาก็ต้องการแบบนี้อะไรเงี้ยครับร้านค้าก็ต้องหาสินค้าแบบนี้มาขายอะไรเงี้ยครับนี่คือตั้งแต่เด็กๆผมนะครับ
อืม
ก็จะถนัดการขายมาคุณแม่ก็ขายของอุ้มผมตั้งแต่ในท้อง
โอ้
ก็นะพอพอโตขึ้นมาก็อุ้มผมขายของนะครับคุณพ่อก็ขายของมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะนั้นชีวิตผมก็จะอยู่กับการขายมาตลอดเมื่อสมัยก่อนที่ข้างบ้านเขาก็จะมีร้านเขียนป้าย
ค่ะ
ตัดสติกเกอร์ผมก็จะชอบมากเลยนะครับก็อยากจะไปเรียนทางสายศิลป์แต่ว่าคุณพ่อก็บอกเฮ้ยเราควรจะเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะหรือว่าไฟฟ้ากำลังนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียนทางนี้แล้วมันจะมันจะไม่ตรงสายกันมันจะลำบากในในยุค สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วก็เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าจะเลือกที่จะใช้ประสบการณ์ชีวิตมากกว่าการเรียนนะครับ
อ่า
ก็ ก็ไป ไปตามเพื่อนตามอะไรแบบนี้ครับตามวัย
ค่ะ
ปรากฏว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็คุณพ่อก็เลือกให้เรียนสายช่างจนผมก็มาจบจากราชมงคลวิทยาเขตวังไกลกังวลนะครับช่างไฟฟ้ากำลังแล้วก็ปริญญาตรีก็มาจบบริหารที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิเกี่ยวกับการบริหารจัดการนะครับตลอดระยะเวลาเนี่ยผมก็ระยะเวลาเนี่ยก็เล่นกีฬาไปด้วย เล่นดนตรีไปด้วย ทำอะไรก็ได้ที่ให้มันผ่านระยะเวลาการเรียนให้เร็วที่สุดอะ
อืม
เพราะว่าผมเหมือนไปโรงเรียนไม่ค่อยไหวอะครับมัน มันมันยากมากเลยเวลาเดินเข้าโรงเรียนนะครับมันจะเกิดอาการแบบ ไม่รู้เป็นอะไรกับโรงเรียนเรียนไปไม่ค่อยได้
เหมือนแบบไม่อยากเรียนเหรอคะ
นะครับ แต่ก็ก็จบมาได้ตามเกณฑ์นะครับเพราะว่าการศึกษามันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับมันก็จะทำให้คนนะมีมีสังคมที่ดีการเรียนรู้ที่ดีนะครับก็ต้อง จริงยังไงก็ต้องเรียนพอมาใช้ชีวิตที่ที่บ้านเรียนจบมาก็มาทำร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าพอพอตอนที่คุณพ่อทำอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นห้องแถวเนาะที่ทำอยู่นะครับพอเป็นยุคเราทำเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องขยายแล้วมันต้องโตแล้วไปตาม เขาเรียกว่าแฟชั่นเวลานั้นนะทุกคนก็ต้องขยายร้านออกไปนะครับเราก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับก็ขยับไปเป็นจากห้องแถวก็เป็นเริ่มขยายเป็น หนึ่งไร่นะครับเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าในยุคนั้นยังไม่มี modern trade เข้ามานะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ขายดีมากนะครับแต่ก็เป็นไปตามกาลเวลาแหละครับ ก็ หลังจากที่เราทำอยู่ในช่วงนั้นนะครับ พอเราเจอกับ modern trade เยอะๆเนี่ยก็มีทางสู้อีกสนุกมากนะครับในยุคที่จะต้องเปิดโปรโมชั่นตลอดเวลาเพราะว่าลูกค้าก็กำลังจะเปลี่ยนถ่ายจากร้านค้าไป modern trade หรือตอนนี้ก็อยากจาก modern trade ก็จะไปเป็นออนไลน์ประมาณนี้ครับมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายที่เราก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาถ้าเราเป็นอยู่ในการขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับจนวันหนึ่งครับมาเจอกับแฟนผมนะครับที่ภรรยาผมซึ่งเขาก็ทำบริษัทหนึ่งนะครับเป็นผู้ผลิตนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
ชื่อแบรนด์มิตซูมารุนะครับก็คุณแม่ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีครอบครัวนะครับเพราะว่าพอเราด้วยความชีวิตวัยรุ่นนะครับก็ชอบขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับชอบมากเดี๋ยวนี้เขาเรียกบิ๊กไบค์สมัยเขาเรียกรถสี่สูบคนสมัยก่อนนะครับเราชอบความเร็วมากคุณแม่เขาบอกให้เราหยุดได้พอพอแล้วอย่าขับไม่งั้นเราก็ไม่ฟังก็มาเจอเจอภรรยาผมเขาบอกว่าให้หยุดนะแล้วก็คุณแม่ก็ดูเอ้ยดูดูผมเชื่อฟังดีอะไรเงี้ยครับก็บอกเอ้ยถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องมีครอบครัวนะเพราะว่าในบ้านรถมันเริ่มหลายคันแล้วแล้วก็ขับเร็วนะครับมันอันตรายด้วยถ้าเกิดว่ายังปล่อยไว้เป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะเละเทะไปมากกว่านี้ก็เลยต้องอ่ะมามีครอบครัวก็มาเจอพ่อตาเราคุณแสงตั้งอธิคมนะครับเป็นคนที่เหมือนกับเราเปลี่ยนความคิดเรานะครับเพราะว่าตัวคุณแสงเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เรียกว่าเก่งมากเขามาจากเมืองจีนหนีสงครามมาแบบนี้นะครับแกถูกขายมาด้วยอันนี้ผมฟังจากประวัติที่แกเล่านะครับคือฟังไปก็อดร้องไห้ไม่ได้กลับมาที่คุณพ่อเนี่ยครับของของภรรยาผมเนี่ยนะครับคุณแสงเนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสผมมากนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคนพูดน้อยนะครับคือการทำงานของท่านเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเฉียบขาดมากท่านมีวิสัยทัศน์มากเวลาท่านทำงานสิ่งที่ท่านจะสอนผมตลอดเวลานะครับท่านก็จะบอกว่าให้ทำดีๆให้ทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับแล้ว
อ๋อ
ด้วยนโยบายของท่านอยู่แล้วเนี่ยท่านก็จะบอกว่าให้ทำสินค้าที่เหมือนกับคนให้ไม่แพงอ่ะแล้วก็ขายได้เยอะให้คนใช้กันได้ทั่วไปอ่ะก็คือปัจจุบันนี้แกทำไปในเรื่องของกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวพัดลมซึ่งเป็นแบรนด์คนไทยที่วันนี้ในประเทศไทยเนี่ยเราบอกได้เลยว่าโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยนะครับเหลือแค่ไม่กี่โรงละที่ได้สินค้าคุณภาพเป็นมอกของไทยได้มาตรฐานโลสอะไรต่างๆที่สามารถที่จะผลิตในประเทศไทยแล้วนำออกไปขาย ซี แอล เอ็ม บี ที หรือว่าไปขายที่ยุโรปได้ในประเทศไทยที่ผลิตสินค้าเนี่ยมีไม่กี่โรงแล้วณปัจจุบันนี้นะครับก็โดยผู้ก่อตั้งก็คือคุณแสงตั้งอธิคมเนี่ยแหละครับที่ท่านทำมานะครับก็นโยบายของท่านก็คือให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคาไม่แพง
อืม
นะครับเราก็ยึดมั่นตรงนี้มาตลอดนะครับ
ค่ะ
บริษัทมิตซูมารุก็ทำงานขายสินค้าเนี่ยคือถ้าไม่ดีเราไม่ทำเราก็เลือกจะทำแต่ดีๆนะครับสำคัญเลยเนี่ยเราเปิดมาห้าสิบปีเนี่ยเราไม่เคยมีชื่อเสียงที่มันด่างพร้อยเลยนะครับโดยยึดมั่นในการทำงานแบบนี้มาตลอดนะครับเพราะว่าคุณแสงเนี่ยจะเน้นย้ำเลยว่าสินค้าต้องมีคุณภาพนะครับพอไปถึงผู้บริโภคแล้วเนี่ย เขาจ่ายเงินใช้ในแบรนด์สินค้ามิตซูมารุเนี่ยเขาก็จะรู้สึก ใช้ได้นานนะครับทนทานแล้วก็ สบายใจที่จะมาซื้อได้นะครับ
แล้ววันนี้หนูอยากทราบหลักการทำงานของพี่เซ้งอะค่ะว่ามีหลักการจัดการหรือว่าหลักการบริหารยังไงบ้าง
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีองค์กรเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วมี standard อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเวลาผมเข้ามาทำงานเนี่ยผมก็จะยึดหลักว่าเราจะทำแต่สิ่งดีๆไม่ดีเราไม่ทำ
อืม
การทำอะไรที่มันดีๆเนี่ยมันก็จะดีกับเราเองด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราทำดีเนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาชมหรือว่าเราทำดีเพื่อจะให้ได้ดีไม่ใช่เรารู้ว่ามันดีเราก็เลยทำเพื่อให้สินค้ามันออกมามีคุณภาพดีแล้วผู้ใช้ก็จะได้มีความรู้สึกดีๆกลับมาด้วยพอเขาได้ใช้สินค้ามีคุณภาพก็จะกลับมาซื้อซ้ำเราเองคือในยุคปัจจุบันเนี้ยสินค้าที่ทำเนี่ยก็จะเลือกทำสินค้าที่ราคาถูกใช่ไหมหรือว่าใช้แล้วก็ทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เพิ่มขยะให้กับประเทศไทยเรานะครับแต่ถ้าเราเลือกทำสินค้าที่ใช้ได้ยาวนานหน่อยนะครับแล้วก็สำคัญคือเรามีการรับประกันเขารับประกันเขาไม่ใช่ว่า จะต้องมาเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยคือเสียแล้วก็เปลี่ยนให้เขาฟรีลูกค้าก็จะดีใจใช่ไหมโอ้มั่นใจที่จะใช้ได้เสียแล้วก็เปลี่ยนให้เขาฟรีอย่างเงี้ยนะครับในระยะเวลารับประกันนะครับโดยที่เปลี่ยนให้มันไม่ต้องเรื่องมากพยายามให้เขารู้สึกว่าโอ้ถ้าซื้อแบรนด์มิตซูมารุแล้วเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเขามีการันตีเปลี่ยนง่ายแล้วก็ลูกค้าก็จะบอกต่อเองใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะทำสินค้ามีคุณภาพแล้วเนี่ยสินค้าที่เสียที่เปลี่ยนเนี่ยจำนวนมันก็จะไม่มากนะครับ
ใช่ อืม ใช่อันนี้หนูคิดว่าการบอกต่อนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ
สำคัญมากครับการบอกต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เพราะว่าแบบบางบางทีหนูเห็นแบบเพื่อนกินอันนี้อร่อยแล้วก็ชอบแบบเอามาแบ่งเอามาบอกต่ออะไรอย่างนี้
ใช่เลยครับใช่เลยอันนี้ก็จะเป็นการตลาดโดยที่เรียกว่าบอกต่อโดยโดยจากเพื่อนถึงเพื่อนหรือว่าจากผู้ใช้ไปสู่อีกท่านหนึ่งได้
อืม แล้วเห็นว่าอันนี้มีสกูตเตอร์ด้วยข้างนอก
ใช่วันนี้น้ำมันแพงใช่ไหม
ค่ะ
มิตซูมารุก็มี product ใหม่ออกมานะครับเป็นจักรยานไฟฟ้า
อ่า
นะครับซึ่งไม่ต้องไปเติมน้ำมันแล้วแต่ว่าคือเราสามารถที่จะเสียบปลั๊กใช้ไฟที่บ้าน
อืม
ราคาถูกมากนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปไกลใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราใช้ในมหาวิทยาลัยหรือว่าใช้ในโรงงานหรือว่าไปซื้อ หน้า อาหารหน้าปากซอยอะไรแบบนี้ก็ใช้จักรยานไฟฟ้าไปนะครับก็บางทีระยะประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดินไปก็จะไกลนะครับ
เมื่อยด้วย
ใช่หรือห้ากิโลสิบกิโลอย่างเงี้ยก็สามารถใช้จักรยานไฟฟ้าได้เลยกลับมาก็มาเสียบปลั๊กเหมือนเดิมไม่ต้องเสียค่าน้ำมันแล้วก็ระยะใกล้ๆเนี่ยขี่สนุกนะครับขี่สนุกมาก
อันนี้ต้องไปต่อทะเบียนด้วยไหม
ตัวนี้ไม่ต้องครับเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็
อืม
มีเท้าปั่นเป็นแบบจักรยานนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องปั่นเราก็ใช้มือบิดเอาครับ
อ่า เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยอะ แล้วอย่างนี้มิตซูบารุเป็นบริษัทใหญ่อย่างนี้พี่มีเครือข่ายหรือว่ามีตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้างมีที่ไหนบ้าง
โอ้ใช่เลยในหน้าที่ของผมเนี่ยก็จะดูแลลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่เป็นร้านค้าเป็น
ค่ะ
dealer ของเรานะครับซึ่งร้านค้าต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนหน้าร้านให้เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลช่วยเคลมเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้าแล้วก็เป็นร้านค้าขายเราจะพยายามผลักดันให้ร้านค้าพวกนี้โตขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเครือข่ายของเราตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้ไปภาคอีสานภาคตะวันตกภาคตะวันออกเนี่ยนะครับร้านค้าต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นพี่เราเป็นเพื่อนเราเป็นน้องเรา
โอ้ อืม
เป็นคุณน้าคุณป้าเราที่เราจะไปมาหาสู่กันยกโทรศัพท์คุยกันนะครับแล้วก็จะเจอกันตลอดนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลามิตซูมารุเนี่ยเราก็จะดูแลลูกค้าเราเหมือนเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันด้วยความจริงใจที่จะดูแลกันนะครับเพราะว่าเวลาเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาเจอหนักกว่าเราแน่นอนนะครับเพราะเวลาลูกค้าไปซื้อสินค้าที่หน้าร้านคุณพี่เขาปุ๊บเนี่ยเขาเจอปัญหาปั๊บเฮ้ยทำยังไงดีอะนะครับเราก็บอกว่าคุณพี่ครับทำยังไงก็ได้ว่าด้วยด้วยแบรนด์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขาซื้อเนี่ยพอเขาซื้อ
อืม
เครือข่ายของเราที่อยู่ณตรงนั้น
ค่ะ
คือเรามาจากร้านค้าใช่ไหมเราก็จะเข้าใจร้านค้าด้วยกันว่าลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าเนี่ยเพราะอะไรนะครับเวลาลูกค้าเขาซื้อสินค้าเนี่ยเขาก็ซื้อเพราะว่า ในพื้นที่เขาอะครับ ในพื้นที่เขาที่มีคนที่ดูแลเขาได้นะครับเราก็จะดูแลเขาให้มากกว่าที่ลูกค้าเนี่ยจะไปดูแลลูกค้าของเราอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ end user เนี่ยเวลาเขาเหมือนเวลาเขาดูแลกันเนี่ยเราต้องให้ความจริงใจเขานะครับว่าเสียหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
นะครับเพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจและความสบายใจก็จะทำให้สินค้ามิตซูมารุเนี่ยแทรกซึมแล้วก็โตไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ค่ะอันนี้หลังจากที่ ทราบว่าพี่เซ้งเนี่ยเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยพี่เซ้งยังมีความสามารถทางด้านการวาดรูปแล้วก็การเล่นดนตรีด้วย
อ๋อครับจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของศิลปะนะผมมองว่าเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ศิลปะเป็น เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยถ้ารู้จักศิลปะเนี่ยก็จะ ไม่อยากไปไหนเลยอยากจะอยู่กับ ศิลปะแขนงนี้ตลอดไปเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราเครียดนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขแถมถ้าเราเครียดมาก็จะมีสิ่งเนี้ยที่ทำให้ ปลอบจิตใจเรา นะครับครับผม
อ่ะ อันนี้พี่เซ้งเล่น เล่นโชว์นะ
ได้ครับได้เลย ก็เป็นสักท่อนหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นเป็นเพลงของมิตซูมารุนะครับ
อืม
เรามีความยินดีที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหนจะเดินไปด้วยกันกับวันเวลาดีๆในวันนี้ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทยเราใส่ใจกับคุณภาพที่มีจะดูแลจะไม่ห่างกันไปไหน เราห่วงใย ตลอดมาและเรื่อยไป เปี่ยมด้วยความรัก ประมาณนี้ครับ
ว้าว
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวอันนี้หนูให้พี่เซ้งฝากเรื่องธุรกิจหน่อยค่ะฝาก
ครับ
แนะนำซื้อสินค้าหรือว่าการบริการอะไรอย่างนี้
ได้เลยครับก็
ช่องทาง
ฝากมิตซูมารุไว้ด้วยนะครับเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับ ก็ถ้าท่านใดต้องการสินค้าของคนไทย ที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ก็ขอให้เลือกมิตซูมารุนะครับขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไป ดูโรงงานนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แต่งเพลงให้อาร์ตโชว์หน่อยดีกว่า
โอ้
นะ
อังเกียจมากเลย
เรียลิตี้สร้างสรรค์ที่ดี มีที่อาร์ตโชว์ รายการดีๆบนถนนศิลปะ มีสิ่งดีๆ มีรายการดีๆให้ดู อยากให้รู้เรียลิตี้ อาร์ตโชว์
โอ
ไม่ผ่านปะ
้ เพราะมาก
เดี๋ยวนะอาร์ตเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแต่งเนาะพี่เนาะ โอเคเนาะ
เมื่อกี้ก็ได้แล้วค่ะ
ครับ
เพราะมาก
ขอบคุณครับ Reality งานดีๆมีที่อาร์ตโชว์ ค่ะ งานดีๆคนดีๆรายการดีๆมาที่อาร์ตโชว์ รายการดีๆมีคุณค่า นำพาแต่สิ่งดี อยากให้คุณลองดู กันอีกที Reality Art Show ไม่ได้โม้ไม่แต่สิ่งดีๆอยากให้คุณดูผลงานดีๆที่ Reality Art Show
โอ
ขอบคุณครับ
้ อุ้ยอันนี้เพราะมาก เป็นเกียรติสุดๆขอบคุณค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆก็มีเพลงรายการเพิ่มมาเพลงหนึ่ง
โอเคเราไปดูกันเนาะ ครับ
ไปดูโรงงานกันฮะ
ครับ และนี่ก็เป็นทีมงานของเรานะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ คอยดูแลนะครับอยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับที่ทำจักรยานไฟฟ้าของเราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับอันนี้เราประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับขึ้นมาเป็นขึ้นรูปเนี่ย จักรยานไฟฟ้าของเราเนี่ยมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับแล้วก็ ชิ้นส่วนแต่ละที่เนี่ยที่เราเอาเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะนำมาจากหลายๆที่เราก็มีทั้งของประเทศไทยเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางนะครับที่มีมกนะครับแล้วก็
อืม
ในเรื่องของตัวรถเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับก็จะมีที่ปั่นเนาะแล้วก็มีคันเร่งเท่านี้เองแบตเตอรี่ไปถึงก็ไปเสียบปลั๊กที่บ้านใช้ได้เลยนะครับเรามีหลายรุ่นนะครับหลายรูปแบบกันนะครับเราเข้าไปดูหรือแม้กระทั่งที่เป็นสามล้อนะครับเนาะ
โอ้มีสามล้อด้วย
พี่ก็จะมีมีสามล้อด้วยสามล้อนี่ก็แรงมากเลยคือจะขึ้นเนินหรือว่าไปในทิศทางไหนที่ มันสามารถที่จะไปได้ทุกที่แล้วก็ไม่ล้มนะครับเวลาเลี้ยวเวลาอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุก็ใช้ได้นะครับเป็นรถที่โอเคเลย
มีเบาะให้นั่งข้างหน้าด้วยเบาะเด็ก
นะครับ ใช่ใช่นั่งข้างหน้ามีเบรกด้วยตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะต้องปั่นจักรยานเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องปั่นแล้วเราก็ขึ้นแล้วก็เหมือนมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันด้วย
อืม
นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ ไปไหนมาไหนได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยจะปวดแข้งปวดขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็สะดวกสบายนะครับง่ายขึ้นเราสามารถที่จะใช้รถพวกนี้ไปจ่ายตลาดได้มันเหมือนจักรยานแต่ไม่ต้องปั่นน่ะก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น
สะดวกขึ้น
นะครับ
อันนี้หนูถามแยกได้ไหมคะไอ้ที่ที่บอกว่าชาร์จแบตแล้วขับได้เลยนี่
ได้ ได้เลย
ชาร์จแบตรอบหนึ่งมันนานไหมอ่ะ
ชาร์จแบตรอบหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
อืม
นะครับเราก็ชาร์จทิ้งไว้นะครับแล้วก็ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเลย
ว้าว
นะครับห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยเราก็ใช้ได้เลย
ก็ขี่คันนี้ไปเลย
นะครับ ขี่คันนี้ไปเลยในหมู่บ้านนะครับ ก็ใช้คันนี้ได้หรือว่านักศึกษาที่อยู่ที่ตามมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถจะใช้จักรยานไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยสบายใจได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของการบริการอะไหล่ต่างๆเนี่ยมิตซูมารุเราดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะครับไม่ให้ลูกค้าเนี่ยต้องวิตกกังวลเลย เพราะว่าจักรยานถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงก็ตาม
ค่ะ
นะครับราคาจะไม่แพงมากแต่อะไหล่เรามีทุกชิ้นเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ maintenance ได้เราสามารถที่จะไปเปลี่ยนยางในร้านมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับเขาก็สามารถทำให้เราได้นะครับซึ่งตอนนี้มีแพร่หลายมากแล้วนะครับเป็นสินค้าที่น่าใช้นะครับแล้วก็ เรา เหมือนกับยุคกระแสรถไฟฟ้ามาก็เปลี่ยนไปตามไปตามกาลเวลานะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นความเบานะครับแล้วก็สบายสะดวกในการใช้งาน
อืม
นะครับซึ่งเราก็สามารถยกขึ้นไปท้ายรถกระบะก็ได้หรือรถยนต์ที่เป็นพวก เอส ยู วี นะครับไปถึงที่แล้วก็ ขับจักรยานไฟฟ้าไปต่อได้เลยนะครับ
อ่า
ก็ไม่ต้องปั่นนะครับไปสูดอากาศก็ไม่เหนื่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้จักรยานไฟฟ้าเนี่ยเสียบกับไฟบ้านไฟโรงแรมก็สองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดา นะครับ แล้วก็มีอะไรมีบริการหลังการขายนะครับมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศเพราะนั้นอุ่นใจได้เลยว่าเวลาท่านเจอปัญหาใดๆก็ตามเกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็เข้าไปศูนย์บริการมิตซูมารุได้นะครับหรือแม้แต่ตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ dealer ต่างๆของเราเนี่ยที่อยู่เนี่ยก็ช่างก็เก่งมากนะครับเขาสามารถให้คำแนะนำแล้วให้ความรู้เราได้เลยนะครับเพราะว่า
อืม
ในส่วนของจักรยานไฟฟ้าเนี่ยนอกจากถ้าเกิดว่ากำลังซื้อเนี่ยมีไม่ถึงก็สามารถผ่อนได้อีกนะ
โอ้
นะครับ ซึ่งทาง dealer ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจแปนมอเตอร์เพชรแท้ทองมาสหมิตรเนี่ยนะครับเป็น dealer เราที่แข็งแกร่งมากแล้วก็สามารถดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึงนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่หนแห่งตำบลใดเนี่ยเรามีทีมงานแล้วก็มีเครือข่ายของเราเนี่ยอยู่ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้นะครับไม่ได้ซื้อแบรนด์เรานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าไปขอคำปรึกษาหรือว่า หาทางออกถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้ช่างของเราเก่งมากนะครับเพราะนั้นท่านสบายใจได้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะซื้อไปแล้วไม่มีอะไรไหมทำอะไรไม่ได้หรือว่าติดปัญหาอะไร Dealer ของเราเนี่ยเป็น dealer ที่คุณภาพและมีการอบรมกันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้เลยว่าถ้าได้จักรยานไฟฟ้าแบรนด์มิตซูมารุไปแล้วเนี่ย เรื่องหลังการขายไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เรื่องตัวคุณภาพสินค้าก็ไม่ต้องห่วงท่านมีความสุขอย่างเดียวที่ได้ได้ใช้มันนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
โหรายการอาร์ตโชว์วันนี้หนูเพิ่งได้มาเหยียบโรงงานมิซูมารุแล้วมาดูกันสกูตเตอร์อะไรอย่างนี้เยอะๆมากเลยมีอะไรตรงนู้นด้วย
ครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยมิตซูมารุครับ
ฝากพี่ซูมารุไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ จักรยานไฟฟ้าหรือว่าสกูตเตอร์นะครับก็สามารถติดต่อได้ทางบริษัทข้างล่างนะฮะ
ครับผม
ของมิซูบารุนะฮะก็ไปอุดหนุนพี่เซ้งกันได้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปชม Artshows by พี่เซ้งกันเลยไปเลย
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทยเราใส่ใจ กับคุณภาพที่ดี จะดูแลจะไม่ห่างกันไปไหน เราห่วงใย ตลอดมาเรื่อยๆไปด้วยความรักต่อให้วันเวลาจะผ่านไปแค่ไหน มิตซูมารุ จะเป็นเพื่อนของคุณกาต้มน้ำกระทะเตารีดพัดลมและเตาแก๊สเพราะทุกอย่างในบ้านคุณเปรียบเสมือนบ้านของเราเราใส่ใจ
เดี๋ยวภาพนี้ก็มอบให้น้องบวกเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปใส่กรอบเลย
ได้ครับขอบคุณครับ
ฝีมือนักธุรกิจนะฮะพี่เซ้งของเรา ค่ะและสำหรับรายการ Artshows By KURplus วันนี้นะคะหนูก็ต้องขอขอบคุณพี่เซ้งมากเลยค่ะที่มาร่วมแบ่งปันประวัติชีวิตแล้วก็ได้ทำให้พวกเรารับรู้แล้วก็รู้จักถึงบริษัทมิซูบารุมากขึ้นแล้วก็อยากได้ลองขี่สกูตเตอร์ด้วยแล้วก็ได้ฟังพี่เซ้งร้องเพลงเล่นดนตรีแล้วก็ได้รูปกับพี่เซ้งไปด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะและสำหรับรายการ Artshows By KURplus นะคะทุกคนสามารถรับชมรายการสดได้ทางสถานีวิทยุมก.ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงเที่ยงห้าสิบห้าค่ะและทั้งนี้ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Artshows By KURplus ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Artshows By KURplus สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ร้าน ดี เอ็กซ์ Playground เมืองทองธานีค่ะและในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินเจ้าพ่อเพลงรักยุค เก้าสิบ
ที่ให้ฉัน หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ ไม่จากไปไหน เพราะในใจ เฝ้ารำรอ
ด้วยความที่เราหาเงินได้แล้วอะไรได้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือสะสมแบบฝึกทำเพลงซื้อ sequencer มาทำเพลงนู่นนี่นั่น จนกระทั่งได้มีโอกาส backup ให้กับศิลปินของแกรมมี่นะครับ ซึ่งก็ตอนนั้น back อายุสักยี่สิบเอ็ดตอนนั้น backup ให้กับคุณคริสติน่าอากิล่า